สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรครับอันนี้เป็นการ พลิกเหรียญบนฝ่ามือนะครับพลิก หมุนๆนะครับ ในการฝึกนะครับแต่ในแต่ละวันนะครับเธอจะต้องฝึก ตัวฝึกตัวนี้สำคัญครับเนี่ย2รอบแล้วนะครับ3รอบครับ ครั้งแรกสุดนี้ยังไม่ต้องเร็วนะฮะเอาช้าๆไปก่อนนะครับ4รอบแล้วครับ5รอบครับ6รอบครับ7รอบครับ8รอบครับ9รอบครับ ร่วง <laughs> เราต้องนับใหม่ครับ1รอบครับ ร่วง สมาธิต้องมีนะครับถ้าเธอมีสมาธิ มันก็จะสามารถทำให้เธอ ทำได้หลายๆรอบเอาใหม่นะครับ1รอบครับ ร่วงแสดงว่าสมาธิไม่มีแล้วครับ ต้องเริ่มใหม่ครับ1รอบครับร่วงโอเคครับ ท่าทางจะต้องถอดไอ้ตัวเกะกะที่นิ้วออก เอาใหม่ครับ1รอบครับ2รอบครับ3รอบครับ4รอบครับ5รอบครับ6รอบครับ7รอบครับ8รอบครับ9รอบครับ เกือบได้10ร่วงอีกแล้วนะครับ เวลาฝึกอย่างนี้ต้องฝึกไปเรื่อยๆครับ1รอบครับ2รอบครับ3รอบครับ4รอบครับ5รอบครับ6รอบครับ7รอบครับ8รอบครับ9รอบครับ สุดท้ายครับ10 รอบครับโอ้โหฝ่าจะได้นี่นานมากเห็นไหมครับ อย่าท้อนะครับฝึกไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งเอาเร็วนะฮะเอาช้าๆอย่าให้ร่วงก่อน เพราะว่าถ้าคุณทำเร็วโอกาสร่วงก็ยิ่งเยอะ นะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพยายามนะครับสงสัยยังไงก็โทรหาอาจารย์สมศักดิ์ได้นะครับ คนบอกว่าอาจารย์สมศักดิ์เริ่มเฉลยก็เหรออ๋อ อาจารย์สมศักดิ์จะเฉลยเฉพาะเด็กที่อยากรู้เท่านั้นนะครับ ต้องผ่านรหัสนะครับต้องโทรมาถามรหัสนะครับ ไม่ได้เฉลยแบบทั่วๆไปแล้วนะครับ จะเฉลยเฉพาะคนที่อยากรู้ และจะเฉลยให้ฟรีนะครับ นะฮะบางกลเท่านั้นนะครับไม่ได้ทุกกลนะครับ ใครสนใจตอนนี้พับแบงค์นะฮะพับแบงค์ซึ่งเป็นมายากลที่ไม่ได้ลงทุนเลยนะครับ วันนี้ให้สำหรับเด็กๆคนที่ไม่มีสตังค์นะครับ ลองมา โทรเข้ามาถามได้ หรือจะอีเมลมาก็ได้นะครับจะอีเมลมาถามก็ได้นะครับถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็ต้องอีเมลมาถามนะครับ ว่ารหัสเบอร์อะไรนะครับแต่บอกก่อนว่ารหัสเราเปลี่ยนกันเกือบทุกวันนะครับ แล้วหนูๆอย่าโพสต์รหัสลงไปใน Facebook หรือใน YouTube หรือใน M ไทยห้ามโพสต์รหัสลงไปนะครับ รหัสอาจารย์สมศักดิ์จะส่งไปที่อีเมลให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับวันนี้จบเลยที่รายการ พลิกเหรียญบนฝ่ามือนะครับอันนี้แต่พลิกรอบมือนะฮะอันนี้ฝ่ามือรอบมือนะครับ แต่เย็นๆก็ค่อยทำเดี๋ยวก็เก่งเองครับ ต้องฝึกนะครับต้องฝึกต้องฝึก ถ้าฝึกไม่ดีก็ร่วงครับ โอเคครับขอบคุณครับ